สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PSRU News นะครับ บรรยากาศที่เราได้เห็นกันอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนทะเลแก้วในขณะนี้กำลังมีการเตรียมความพร้อมครับในเรื่องของการจัดงานเกษตรแฟร์ศึกชนช้างครั้งที่ 1 งานประกวดกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จะจัดขึ้นในวันที่ 13-19 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ การจัดงานเกษตรแฟร์ศึกชนช้างในวันนี้ ความเป็นมาเป็นไปเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะฮะเรื่องเดี๋ยวนี้ดังเรื่องอินทผลัมนะครับแล้วก็อีกหลายสายพันธุ์ด้วยกันที่เป็นพืชทางเศรษฐกิจ
ครับ ครับ ครับ
แต่มีอยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่คนนิยมกันเยอะฮะแต่อาจจะไม่ค่อยได้ทั่วถึงนั่นคือไม้ประดับ
ครับ โอ้
นั่นคือโฟกัสไปที่กล้วยไม้ทันที
ครับ
นะครับกล้วยไม้ในเขตภาคเหนือตอนล่างเนี่ยเยอะมากนะครับแต่เราเนี่ยไม่เคยแบบเอาขึ้นมาแบบโชว์เป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของงานนะฮะ
อืม ครับผม
จึงเป็นที่มาที่ไปของ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับที่มีแนวคิดนะครับในการจัดงานเกษตรแฟร์ในครั้งนี้นั่นคือศึกชนช้าง
ครับ โอ้
ในการจัดงานในครั้งนี้นะฮะเรามีวัตถุประสงค์ชัดเจน
ครับ
นะครับนั่นคือเป็นการเผยแพร่งานวิจัยงานนวัตกรรมของนักศึกษาสู่ สังคมภายนอกให้เข้ามารับรู้นะฮะ
ครับผม
ประเด็นที่2แน่นอนครับเป็นการส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกษตรกรเนี่ยนะครับได้นำผลผลิตที่เขามีอยู่เนี่ยนะครับมาขายในงาน
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ต้นสารพัดนะ
ครับ
ทุกคนเนี่ยสามารถมาช็อปได้เลยในงานมีทุกอย่างนะครับเราเนี่ยพยายามที่จะฟื้นเศรษฐกิจตรงนี้ให้กลับคืนมาสู่ชุมชนคืนไปสู่รากหญ้าให้ทุกคนเนี่ยอยู่ได้นะครับกินอิ่มนอนหลับนี่คือพันธกิจที่เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่เราพยายามที่จะส่งเสริมภาคเกษตรกรตรงนี้ให้มีขึ้นครับ
ครับ ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่มีความสนใจนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่เรียกว่าคร่ำหวอดอยู่ในวงการของกล้วยไม้ต้องติดตามชมในงานนี้
แค่ชื่อคำว่า ศึกชนช้าง
ครับ
มันบ่งบอกในตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าคำว่าช้างเนี่ยมันหมายถึงกล้วยไม้ซึ่งเป็นสกุลหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยจะอยู่ในโซนของพิษณุโลกสุโขทัยตากกำแพงเพชรเราจึงเอาสัญลักษณ์ของกล้วยไม้ตระกูลช้างเนี่ยนะครับมาเป็นชื่องาน
ครับ ครับ
เพื่อที่จะดำรงไว้เป็นเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามและจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ครับ
นอกจากกล้วยไม้ตระกูลช้างแล้วเนี่ยสกุลนี้เขายิ่งแยกมีหลายประเภทนะครับ
ครับ
เช่นช้างเผือก ช้างกระช้างแดงนะฮะและยังมีลูกผสมตัวใหม่เช่นช้างการ์ตูนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้
ในวันงานคือวันที่ 13 ซึ่งวันที่เรา ประกวด
ครับ
ผู้ชม จะเห็นช้างหลายๆพันเชือก มารวมกันอยู่ที่มหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ
ช้างที่พูดถึงเนี่ยก็คือกล้วยไม้พันธุ์ช้าง
ก็คือ กล้วยไม้ตระกูลช้างนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีช้างอยู่เชือกหนึ่ง
ครับ
ซึ่งน่าจะหลายๆเชือกครับที่อลังการมาก เพราะชื่อเสียงในเรื่องของการประกวดเนี่ยตอนนี้คนทั่วประเทศเนี่ย เตรียมแล้วก็ที่จะมาประกวดกันที่นี่นะครับ นอกจากสกุลช้างแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีอีกประมาณ 14 สกุลที่เรารู้จักกันเช่นคลัทยา แวนด้า พวกรองเท้านาลีฟาแลนนอตชิปเนี่ยฮะอันนี้คือเป็นตัวอย่างนั่นหมายความว่าน่าจะมีกล้วยไม้ที่จะมาโชว์ในงานของเราคือศึกชนช้างเนี่ย
ครับ
มากกว่าพันดอกพันต้นนะครับผมทุกสายพันธุ์ที่มีเอามาโชว์ในงานมีจำหน่ายด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
ในเรื่องของราคาผู้ที่เขานำมาจำหน่ายเนี่ยมาจากฟาร์มกล้วยไม้โดยตรง เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาเนี่ยไม่แพงกล้วยไม้สวย แถมท่านยังได้รับความรู้ในเรื่องของการดูแลปลูกเลี้ยงอย่างถูกวิธีด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะว่าหลายๆท่านจะเกิดปัญหาว่า ตอนอีฉันซื้อคุณเนี่ยโอ้โหดอกบานงามเลย แต่เนี่ยพอฉันไปเลี้ยงเนี่ยโอ้โหดอกแห้งเลยไม่บาน
ครับ
มันมีสาเหตุเพราะอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าท่านเข้ามาชมงานมาศึกษาหาความรู้ในงาน ท่านจะได้รับความรู้อย่างเต็มอิ่มเลย เราต้องการให้ผู้ที่เพาะเลี้ยงกล้วยไม้อยู่แต่ไม่มีเวทีเหมือนนักมวยซ้อมแต่ไม่มีเวทีชก
ครับ ครับ
ซึ่งในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีหลายๆฟาร์ม
ครับ
แต่เขาไม่มีเวทีที่จะให้เขาไปประกวด เขาก็เลี้ยงไว้ชม
ครับ
แต่พอเราได้มีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าว่าเราจะมีการประกวด คนทั่วๆไปเนี่ยเขาก็สามารถที่จะนำมาประกวดได้ เช่น สมมุติว่า ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านเลี้ยงไว้10ต้นช้างหิ้วมาเลยครับ
ครับ
มาชมด้วยเอาของตัวเองมาแสดงด้วย แล้วยังจะอาจจะได้รางวัลกลับบ้านด้วย
อ๋อ
ครับผมไม่ปิดกั้นนะครับ ไม่ได้มีการ set up คือเรารับหมดเลยซึ่งตอนนี้ผมทราบมาซึ่งเป็นน่ายินดีมากว่ามันมีอยู่ฟาร์มหนึ่งนะฮะที่อยู่กำแพงเพชรเนี่ย
ครับ
คือเราอยู่ในวงการนี้เราจะรู้เลยเขาบอกว่าเขาไม่ไปประกวดที่ไหนเลย เขาเตรียมมา ที่จะมาราชภัฏพิบูลสงคราม
ครับผมต้องติดตามกันนะครับว่ากิจกรรมการประกวดศึกชนช้างการประกวดกล้วยไม้ในครั้งนี้เนี่ยจะเข้มข้นสนุกสนานแค่ไหน
ครับผม
สิ่งที่สำคัญที่สุดครับพี่น้องประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการมาร่วมชมร่วมเชียร์เลือกชมเลือกซื้อแล้วก็ถ่ายภาพกับความสวยงามของกล้วยไม้ได้
ท่านผู้ชมฮะงานเราจะเริ่มวันแรก
ครับ
นั่นคือ 13 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับคือในช่วงเช้าเนี่ยเราจะประกวดกล้วยไม้พันช้างนะที่ท่านวิรัตได้นำเสนอไป
ครับ ครับผม
นะฮะทุกสายพันธุ์จะมารวมที่นี่ทั่วประเทศฮะต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มาก ที่มาที่ไปคือมาชนกัน
อืม
นะครับแล้วเราจะมีคณะกรรมการกลางอยู่ถึง1ชุดนะฮะในการที่เข้ามาตัดสินให้ความเป็นกลางนะครับที่สำคัญคือเราจัดครั้งที่1และถือเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่นั่นคือชิงถ้วยพระราชทาน
ครับ
นะครับจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระองค์เมตตานะครับมอบถ้วยรางวัลนี้มาให้นั่นถือว่ายิ่งใหญ่นะครับอย่างที่คุณวิรัตแนะนำเรียนฮะ
ครับ โอ้
ครับครับ
คนนี้จะหลั่งไหลมาทั่วประเทศครับมากันเยอะมากเพราะว่านั่นคือแรงจูงใจนะฮะพร้อมเงินรางวัลด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
Best of ช้างนะครับ Best of ช้างเป็นรางวัลใหญ่มีถ้วยพระราชทานให้1ใบพร้อมทั้งเงินรางวัล
ครับผม
10,000 บาท
ครับ
นะครับรองลงมาก็จะเป็น Best of Show แล้วก็รางวัลยอดเยี่ยมเป็นลำดับไปนะครับไม่ควรพลาดฮะวันแรกเลยนะฮะวันที่13 กุมภาพันธ์นะครับพร้อมกันนั้นฮะจะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นคือประกวดวาดภาพชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพอันนี้ก็ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน
ครับ ครับผม
นะครับก็จะมี น้องๆจากโรงเรียนนะครับในกลุ่มภาคเหนือตอนล่างหนึ่งเนี่ยนะครับมาร่วมกิจกรรมวาดภาพที่หอประชุมศรีวชิรโชติ
สนุกสนานกันในงานตลอดทุกค่ำคืนอย่างแน่นอน
ใช่ฮะ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ 13 เริ่มต้นนะครับบนเวทีก็จะเป็นสีสันของ ฮิลโซแบน
ครับ
จากนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ครับ
นอกเหนือจากนั้นยังจะมีการออกร้านจัดจำหน่ายสินค้าชุมชนกันอีกด้วย
ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเราต้องแต่งตัว Cowboy Night ด้วยนะฮะจริงๆธีมวันที่
ครับผม
14 ช่วงเย็นนะครับเป็นธีม Cowboy Night นะครับนี่คือหัวใจหลักสำคัญถ้าท่านผู้ชมมาร่วมงานวันที่ 14 ช่วงเย็นครับ
ครับ
อยากให้จัดเต็มมาเลยฮะ
โอ้
อยากจัดเต็มมาเลยครับ
ครับผม
หลังจากที่มีพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะมีการมอบถ้วยพระราชทานวันนี้เลย
ครับ
นะครับผู้ที่ชนะเลิศนะครับ Best of ช้าง นะฮะ
อีกหนึ่งวันสำคัญก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ครับวันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับเราจะได้พบกับอัตลักษณ์ของเมืองพิษณุโลก
ครับ
ทั้งไก่เหลืองหางขาวไก่พันธุ์พื้นบ้าน
ครับ
ครับ
แล้วก็สุนัขพันธุ์บางแก้ว
ครับ
ตรงนี้ไฮไลท์ที่จะต้องมาดูเลยพลาดไม่ได้
คือเราจะมี สองส่วนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเรานำมาโชว์นะฮะคือโชว์นี่คือ
ครับ
ท่านอาจจะยังไม่ได้รู้ลึกซึ้งว่าไก่เหลืองของขาวของต้นตำรับของพิษณุโลกเป็นแบบไหนนะครับหรือสุนัขบางแก้วแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมีสายพันธุ์หรือการผสมมาจากตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
ครับ
วันนั้นเนี่ยนะครับเราจะได้มาชม นอกจากชมแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการนำมาประกวดกันด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้รับแล้วเนี่ยเราเป็นคนพิษณุโลกเราควรจะต้องรู้ว่า อัตลักษณ์ของพิษณุโลกในเรื่องของไก่และของสุนัขเนี่ยบางแก้วเนี่ย เป็นยังไงเป็นคือเรียกว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับน่ารักสวยครับผม
ครับ ครับ
ช่วงเวลา 18 นาฬิกาอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเราจะมีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามมาแสดงลิเกครับลิเกเพชรพิบูลโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
วันที่ 15 กุมภาพันธ์เราจะเปิดพื้นที่ทะเลแก้วให้เป็นลานวิกลิเก
ใช่ แน่นอน
เปิดวิกกันอย่างแน่นอน
แม่ยกพ่อยกเตรียมพวงมาลัยมาเลยฮะจัดเต็มเลยครับวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 18 นาฬิกาณ บริเวณหน้าหอประชุมศรีวิชรโชตินะครับนี่คือกิจกรรมวันที่ 15
ครับผมพ่อยกแม่ยกไม่ควรพลาดนะครับสำหรับการติดตามรับชมการละเล่นลิเกเพชรพิบูลโดยนักศึกษาคณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับครับผม
ส่วนกิจกรรมวันที่ 16 มีการประกวดเช่นเดียวกันนะอย่างที่คุณวิรัตได้นำเรียนคือเราจะจัดนิทรรศการไก่หางเหลืองหางขาวไก่เมืองพื้นบ้านสุนัขบางแก้วมาโชว์ตลอดเวลามีทั้งจำหน่ายและมีทั้งโชว์
ครับ
นะครับท่านใดที่ยังมีความต้องการที่จะแบบซื้อไปเลี้ยงนะเพื่ออนุรักษ์ไว้ได้เลยนะฮะมาที่งานได้เลยมีทุกอย่างนะครับ
นอกเหนือจากนั้นนะครับวันที่ 19 กุมภาพันธ์จะมีการประกวดไก่ต่อไก่ตั้ง
ครับ
ตรงนี้ท่านวิรัตครับเป็นยังไงบ้างไก่ต่อไก่ตั้งเป็นยังไงครับ
คือเรียนอย่างนี้ฮะ ตระกูลไก่เนี่ยมันมีเยอะมีทั้งพันธุ์ไทยพันธุ์ต่างประเทศนะครับ
ครับ
ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราอยากจะเก็บตรงนี้ไว้ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้
ครับ
ซึ่งผมคิดว่า เกิน 50% ยังไม่มีใครทราบนะครับอยากให้เข้ามาชมในงานของเราครับว่าไก่ต่อไก่ตั้งเป็นไง
ครับ ครับ
สวยโหน่ารักเห็นแล้วแบบโหต้องรีบควักตังค์ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ
ครับ
ครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ขาดไม่ได้ครับ วันที่ 19 นะครับเรามีประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
ครับ
นะใครที่เป็นคอลูกทุ่งอย่าพลาดฮะ ส่งมาประกวดนะครับรอบออดิชั่นและรอบตัดสินจะอยู่ในวันเดียวกันเลยคือวันที่ 19 ช่วงเย็นนะครับเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็จริงๆแล้วอยากเชิญชวนนะฮะอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับทางบ้านนะครับหลังจากที่เราได้ออกอากาศไปเนี่ย นะครับได้ มาร่วมงานนะฮะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดพิษณุโลกด้วยเนาะคาดหวังอย่างสูงนะฮะเพื่อที่จะให้เกษตรกรที่มาร่วมกับเราเนี่ยมีรายได้นะครับแล้วก็ให้ผู้ที่มาช็อปเนี่ยนะฮะได้
ครับ ครับ ครับ
สินค้าที่มีคุณภาพสินค้าที่เราคัดมาแล้วนะฮะคัดเกรดมาแล้วไม่ว่าจะเป็นโอท็อปของดีสี่ภาค
ครับ
เขาเรียกว่าครบ
ครับ
ทุกประเภทเลยนะครับเพราะว่ากลุ่มที่มาร่วมงานกับเราเนี่ยที่จะนำมาแสดงถ้าเป็นกล้วยไม้ก็จะมาจากทั้งนครปฐมทั้งกรุงเทพทั้งเชียงใหม่คือฟาร์มใหญ่ๆจะมารวมอยู่ที่นี่นอกจากกล้วยไม้แล้วก็ยังมีไม้ผลทุกประเภทนะครับซึ่งไม้ผลก็จะมีแหล่งใหญ่ๆก็คือจากปราจีนบุรีกรุงเทพแล้วก็พิษณุโลกนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วท่านที่ ตอนนี้กำลังสร้างรีสอร์ทอยู่สมมุตินะครับอยากจะได้ไม้ประเภทขุดล้อมเอาไปตกแต่งนะครับเรายก ที่ดงบังเลยที่ปราจีนมาเลยนะครับซึ่งมาเดินเลือกชมได้เลยว่า
ครับ
จะเอาต้นไหนไปปลูกไปประดับบ้านอะไรคืองานนี้เท่านั้นนอกจาก ทั้งหมดแล้วก็ยังมีเรื่องของพืชผักสวนครัว
ครับ
นะมะเขือพริกอยากจะซื้อไปปลูกมีครับผมอยากจะซื้อกุหลาบวันวาเลนไทน์ก็มาที่งานนี้เลยซึ่งกุหลาบก็มีหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งในส่วนของพืชทั้งหมดแล้วเนี่ยที่จะมาร่วมงานเราเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างที่เราจะคัดสรรนิดหนึ่งนะครับนอกจาก พืชแล้วก็ยังมีในเรื่องของอาหารอย่างที่ดร.ท่านเรียนแล้วเรายังมีอาหารทั่วภูมิภาค เช่นอาจจะใครชอบทานไก่เขาเรียกว่าไก่ย่างนะครับ
ครับ
ไก่เขาสวนกวางอย่างเงี้ยครับข้าวหลามที่อร่อยที่สุดของประเทศไทยชนะเลิศอันดับหนึ่งก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่นะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆครับ
ครับผมนับว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันบรรยากาศที่ทุ่งทะเลแก้วในช่วงวันที่ 13-19 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ดังนั้นขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมเกษตรแฟร์ศึกชนช้างพบกันวันที่ 13-19 กุมภาพันธ์นี้ศึกชนช้างที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
PSRU News ผลิตโดยทีมงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม